เฉลี่ยแล้วที่ผ่านมาในบาทเราแข็งค่าขึ้นเสื่อมช้ากว่าเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยปีละประมาณ1.75ซึ่งถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์จะรู้เลยว่าเนี่ยเงินบาทมันแข็งค่าขึ้นเกือบ20อันนี้ผมคิดว่ามันเถียงไม่ได้ว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจริงๆ ในรูปด้านซ้ายเป็นการให้ดูว่าแนวโน้มของการแข่งข้าวเงินบาทเนี่ยมันมันก็แกว่งแหว่งขึ้นขึ้น,นลงลงแล้วแต่สถานการณ์นะครับมีช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าด้วยซ้ำคือช่วงโควิดที่เราเห็นนะครับแต่เทรนใหญ่ใหญ่เนี่ยคือการแข่งข้าครับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตอนนีเออ้เขาดูจะหนักขึ้นไหมคะอาจารย์มันไม่ใช่อเมริกาคนเดียวนะครับเป็นยุโรปก็มีปัญหาเยนก็มีปัญหาเพราะว่าญี่ปุ่นก็มีนี้สาธารณะ2 6งเปอร์เซ็นต์ GDP อังกฤษสถานการณ์ก็ไม่ไดีดีอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับ เมื่อเงินสกุลหลักของโลกเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะหนีจากเงินสกุลหลักฉะนั้นราคาทองคําถึงขึ้นไงครับมันจะโยงกันหมดครับ Follow the money. อาจารย์คะประเด็นใหญ่เรื่องของค่างเงินบาทอันที่จริงแล้วกีตา์น่าจะเคยได้สนทนากับอาจารย์และอาจารย์ก็เคยให้ความเห็นว่าเงินบาทเราแข่งค่าค่อนข้างจะมากนะคะประเด็นเนี่ยมาจากเรื่องของเงินเฟ้อเราที่อยู่ในอัตราที่ต่ํามาอย่างยาวนานนะคะวันนี้จึงอยากจะเรียนเชิญอาจารย์ให้ความรู้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตกลงแล้วสิ่งที่เคยเป็นสมมติฐานของอาจารย์ที่บอกว่าเงินบาทแข็ง แข็งเกินกว่าที่ควรจะเป็นแข็งมากเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนั้นจากเรื่องของเงินเฟอ้อที่เราตับเนี่ยมันมีกลไกาการทำงานยังไงคะอาจารย์คะครับก,ก็เรียนคุณกีตาร์แล้วท่านท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอย่างนี้นะครับว่าปัญหาเนี่ยมันจริงเป็นปัญหาที่มีมานานแล้วแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเรารู้สึกรุนแรงมากเพราะว่าออย่างที่ผมขออน,นุญาตให้เอาขึ้นขึ้นไอ ชาร์จอันแรกนะครับอันนี้ผมทำตัวเลขเฉพาะถึงวันที่11กันยายนที่ตอนนั้น1บาทเนี่ยแลกได้เออแลกได้ไอ้โทษ1ดอลลาร์นี่แลกได้31บาท90สตางค์เทียบกับต้นปีวันที่1ม,มกราคมเนี่ยแล้วนั้นบาทแข็งไว้ที็7%เลยนะครับ ซึ่งซึ่งเมื่อเมื่อกี้ที่คุณกีตา้าบอกอ่ะวันจันทร์เนี่ยมันยังแข็งขึ้นไปอีกเทียบกับ3.9เพิ่มเป็น3.77ที่คุณกีตา้าพูดก็แข็งไปกว่านี้อีกแต่ในช่วงเดียวกันในผมยกอย่างกับประเทศที่เราบอกว่าเราเรามีปัญหาแข่งกับเขาไม่ได้คือประเทศจีนนะครับเงินเรมบิ้ลบี้และเงินหยวนเนี่ยสั้งเกตเขาแข็งไม่แค่2.7เปอร์เซ็นเท่านั้นนะครับนี่คําถามคือว่าทําไมทําไมเอ่อเป็นเช่นนั้นผมก็งงเหมือนกันเพราะว่า จริงๆแล้วโดยปกตินะครับว่าค่าเงินเนี่ยนะครับเทียบกับเงินสกุลอื่นเนี่ยถ้าเราจะอ่อนค่าหรือเราจะแข็งค่าเนี่ยแนวคิดวิธีหนึ่งคือดูว่าเราเราเงินเฟอ้อของเรากับเงินเฟอ้อของเขาเนี่ยต่างกันยังไงนะครับอย่างเช่นสมมติเ่าปร,เประเทศไทยเงินเฟอ้อเฉลี่ยปีละหนึ่งเปอร์เซ็นตแต่อเมริกาเงินเฟอ้อเฉลี่ยปีละสามเปอร์เซ็นเนี่ยก็แปลว่าเงินไทยบาทไทยเนี่ย ควรจะแข็งค่าเทียบกับเงินอเมริกาเนี่ยประมาณ2%ต่อปีนะครับเพราะว่าเงินเฟอ้อคือการเสื่อมค่าของเงินงั้นถ้าดูในรูปอันเนี้ยถ้าดูในรูปอันเนี้ยตารางด้านขวาเนี่ยจะเห็นนะครับว่าในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเ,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 เงินเฟอ้อที่อเมริกาเฉลี่ยเฉลี่ย2.85%ต่อปีส่วนเงินบาทไทยเนี่ยนะครับก็ มีเงินเฟอ้อเฉลีย 1. 1่ย1.1ต่อปีฉะนั้นแต่ละปีเนี่ยเงินบาทเราโทษแต่ละปีในเงินดอลลาร์เขาเสื่อมค่าเทียบกับบาทไปประมาณปีละ1.75ใช่ไหมครับถ้าดูในรูปหนึ่งในตารางจะเห็นอย่างนั้นนะครับครวนี้ในออคอลัมน์สุดท้ายภาพภาพด้านภาพด้านขวาเนี่ยคือ NEER นะครับ อันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่อัตราแลกเปลี่ยนไทยเ,ออเงินบาทกับดอาลลาร์แต่ว่าเป็นอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเงินสกุลหลักทุกประเทศที่ประเทศไทยแข่งขันด้วยที่ทางแบงค์ชาติเป็นคนคำนวณแล้วก็ทวงน้ำหนักด้วยปริมาณการค้าของไทยกับประเทศนั้นๆด้วยคือเป็นการสะท้อนอัตราแลกเปลี่ยนที่เราต้องแข่งขันในตลาดโลกจริงๆเลยกับทุกประเทศหลักนะครับ มันจะเป็นดัดชนีจะเป็น, Index. นะะอ,อินเด็กซ์นะครับไออันสองคอลัมน์แรก US CPI inflation กับ CPI inflation ี่ยผมเพื่อเปรียบเทียบให้ดูว่าผมคิดว่าสาเหตุหลักมาจากที่เงินเฟอ้อของเราเนี่ยต่ำกว่าเงินเฟอ้อของอเมริกามากถามว่าทำไมเทียบกับเงินดอลลาร์อเมริกาเพราะเงินดอลลาร์อเมริกาเป็นเงินสกุลหลักของโลกจริงไหมนะครับก็เลยเอาอันนั้นเป็นเบนช์าม์กให้ดูว่าเฉลีย่ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยบาทเราแข็งค่าขึ้นบาทเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นไหครับว่าเสื่อม ช้ากว่าเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยปีละประมาณ1.75%ถ้าคุณกิต้าคำนวณเป็น10ปีผ่านไปในตัวเลขนี้มี1 8ปีใช่ไหมครับมันก็จะออกมาน่าจะสัก1 8ที่บาทเราควรจะแข็งค่าขึ้นซึ่ง NER Index ก็จะเห็นว่าขึ้นประมาณนั้นจริงๆขึ้นถ,ถ้าดูนะครับจะเห็นว่าขึ้นประมาณเ,เท่านั้นจริงๆคือ Index จางที่ว่า1.08 1.05เนี่ยมาตอนนี้มาไปกลายเป็น1 2 8 เห็นไหมครับซึ่งถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์จะรู้เลยว่าเนี่ยเ,เงินบาทมันแข็งค่าขึ้นเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมคิดว่ามันเถียงไม่ได้ว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจริงๆแข็งค่าขึ้นจริงๆในรูปด้านซ้ายเป็นการให้ดูว่าแนวโน้มของการแข็งค่าของเงินบาทเนี่ยมันแข็งค่าในแข็งค่าแบบนี้ไม่ได้เขียนค่าเป็นเส้นตรงหรอกมันก็แกว่งๆขึ้นๆลงๆแล้วแต่สถานการณ์ นะครับมีช่วงที่เงินบาทอ่อนค่าด้วยซ้ำคือช่วงโควิดที่เราเห็นนะครับแต่เทรนด์ใหญ่ๆนีคือการแข่งข้าครับเนี่คือภาพรวมๆของค่าเงินบาทนะค่ะทีนี้คือถ้าแยกดูทั้งเทียบกันกับ สกุลดอลลร์แล้วก็เทียบกันกับค่างเงินสกุลอื่นๆนะคะซึ่งจุดนั้นน่ะเรื่องใหญ่เพราะว่ามาสะท้อนความสามารถในการแข่งขันของเราเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่าไปดูดอลลราก่อนเพราะว่าถูกมองว่าเป็นต้นสายปเหตุหลักนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ก็บอกว่าเพราะว่าเงินเฟอ้อของเราเนี่ยต่ำกว่าเงินเฟอ้อของอเมริกาแต่ว่าคือประเด็นเรื่องอเมริกาเขาก็มี ประเด็นปัญหาเฉพาะตัวใช่ไหมคะอาจารย์คะที่ที่มีทั้งเงินเฟ้อสูงแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ดอลลาร์ดอลลาร์เสื่อมค่าด้วยค่ะถ้ามองในฝั่งของค่าเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการเสื่อมค่าในตัวเขาเองอยู่แล้วหรือเปล่าคะอาจารย์เขามีอ่ะครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องเรื่องนั้นเดี๋ยวเราคุยเรื่องนั้นต่อไปนะครับตรงนี้อีกนิดเดียวที่ผมกจะขอเติมนิดนึงคืออีกประเทศหนึ่งที่จริงๆเงินเฟ้อต่ํามากนี่คือประเทศจีน คือประเทศจีนถ้าสังเกตดูนะครับไปกลับไปแทรกดูตัวเลขเนี่ยเงินเฟอ้อจีนปีที่แล้วกับปีก่อนหน้าที่แล้วคือปีสองพันสองสามสองนสองสี20่เนี่ยเงินเฟอ้อเขาไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วปีนี้เงินเฟ้อเขาศูนยเปอร์เซ็นเลยเศรษฐีข้างในเขาอ่อนแอมากแต่สังเกตนะครับเขาคุมเรมบันบี้ให้แข็งค่าแค่สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นเทียบกับเงินดอลลาร์สำหรับปีนี้เห็นไหมค่ะก็มีประเด็นนี้ด้วยนะครับบางประเทศเขาก็<ม>โอเค<ม>เขาก็คุมเข้มของเขาด้วยโอเคค่าขนี้เราพูดถึงเงินดอลลาร์ละ เ okay. งินดอลลาร์เนี่ยเป็นปัญหาของดอลลาร์เนี่ยมันจะมีปัญหาหลักๆนะครับไม่ใช่ดอลลาร์อย่างเดียวแต่เป็นปัญหาของเงินสกุลหลักของของโลกด้วยป,ปัญหาจะเป็นอย่างนี้ครับว่าประเทศเงินสกุลหลักของโลกเนี่ยเขากําลังมีปัญหาว่าเขาเนี่ยขาดดุลงบประมาณกันเยอะมากนะครับเขาขาดดุลงบประมาณกันเยอะมากในช่วงหลังนี้เนี่ยหลังจากที่เผชิญโควิดไปแล้วประเทศพัฒนาแล้วนะครับ เรียกว่า Ad a วา e ซ์ e o n อนามีเนี่ยมีหนี้สาธารณะจ่อ GDP เฉลี่ยเท่ากับ110%ของ GDP ย้ำนะครับ110%ของ GDP อแล้วเขาก็ขาดดุลงบประมาณเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยปีละประมาณ4%นะครับคานนี้พอพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าประเด็นอีกอันนึงที่หลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงคือตอนหลังที่นักเศรษฐศาสตร์ก็มีการพูดกันมากขึ้นเรื่องคำว่า Fiscal Dominance คำว่า fiscal dominance แปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่รัฐบาลประเทศใหญ่เขาเริ่มมีปัญหาทางด้านการคลังเขาจะกดดันแบงค์ชาติของเขานะครับให้ช่วยอุ้มการขาดดุลงบประมาณอันนี้คือเวลาที่รัฐบาลมีหนี้เยอะเนี่ยม,มันมีวิธีได้ประมาณสักสองสวิธีวิธีที่หนึ่งก็คือ เบี้ยนี้เลยแต่กรณีนี้นี่คือ default เลยเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับประเทศกำลังพัฒนาที่ไปกู้เงินต่างประเทศแล้วไปบี้ไปบี้ไปบี้แบงค์ชาติตัวเองไม่ได้กรณีที่สองคือเป็นประเทศใหญ่แล้วก็แล้วก็ไม่ได้กู้เงินต่างประเทศมากกรณีนี้คือการไปบี้แบงค์ชาติตัวเองก็คือไปกดดันแบงค์ชาติตัวเองให้ลดดอกเบีย้ยซึ่งทรัมป์ทำอยู่ ถ้ากดดันให้รถดอกเบีย้ยชักจะยังดื้ออยู่ก็คิดจะเปลี่ยนผู้ว่าซะเลยนะครับหรือว่าอ้างกฎหมายอะไรซะเลยก็อย่างเช่นกรณีตุรกีแล้วก็กรณีทรัมนะครับอันนี้ตลาดพอตลาดเห็นตลาดก็จะกลัวเริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ยสงสัยไม่ดีแนะ่ตลาดก็เลยจะจะทำให้ค่างเงินอ่อนไปคอยไว้เลยนะครับซึ่ง ในบางกรณีเนี่ยอย่างเช่นฝรั่งเศสใช่ไหมครับคุณกิต้าก็จะเห็นว่ารัฐบาลเครด so. ิตเรตติ้งถูกฟิชดาวน์เกรดไปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับอันนี้กรณีของของฝรั่งเศสเนี่ยเขาลดค่าเงินไม่ได้เพราะเขาใช้เงินยูโรมันก็เลยไปออกทางด้านว่าดอกเบี้ยของดอกเบี้ยของรัฐบาลที่รัฐบาลกู้มันขึ้น จะมาครับดอกเบี้ยรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลของของฝรั่งเศสก็เลยเด้งขึ้นไปเป็นที่สามเปอร์เซ็นนะครับสูงไปขนาดเท่าๆกับประเทศที่ไม่ที่ที่ไม่ควรจะที่ที่สูงที่ที่มีหนี้สูงกว่าในสาแล้วก็สูงกว่าแม้กระทั่งเอกชนของฝรั่งเศสเองยังกู้ได้ถูกกว่าเลยมันก็จะมีผลผลตรงนี้นะครับอันสุดท้ายคือการแก้ปัญหาหนี้สาธารณะที่ดีที่สุดยิงก็คือโชคดีเศรษฐกิจโตเร็วขึ้นแล้วก็รัฐบาลมีมีรายได้มากขึ้น GDP สูงขึ้นหนี้ต่อ GDP ก็ลดลงมันจะมีทางทางออกของหนี้เนี่ยอยู่สามทางหลักๆเนี่ยครับค่ะ,คะแต่ว่าคือถ้ากับของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยตอนนี้เขาดูจะหนักขึ้นไหมคะอาจารย์หนี้สามถึงเจ็ด t r ลยังมีคดีที่ค้างคาอยู่เลยไม่รู้ว่าตกลงภาษีตอบโต้ที่คุณครัมป์ตั้งใจเก็บกับทั่วโลกเพื่อให้ได้เงินภาษีเข้ามาเนี่ยจะได้หรือเปล่านะคะแล้วก็การ ไปแทรกแซงกับแบงค์ชาติตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ายังมีประเด็นที่ถูกจับตาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เคสคุณลิซ่ากูกค่ะอาจารย์อ๋อไม่ใช่ลิซ่ากุกอย่างเดียวครับมีสตีเวนมิรานซึ่งทรัมเขาตั้งเข้าไปด้วยใช่ไหมครับเบบขาเริ่มแทรกเขาเริ่มแทรกแล้วไงครับว่าคนที่เขาไม่ชอบเขาก็ไปหาเรื่องฟ้องคือซูสันซูสันคุกใช่ไหมครับ แล้วคนที่เขาต้องการเนี่ยเอาเข้าไปแทรกก็คือซีเวนมิราเนเข้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวปีหน้าพอเจอรมพาวเวอร์ต้องลงจากตําแหน่งประธานอของคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยก็คือลงจากตําแหน่งผู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องหาคนเข้าไปแทนมันก็จะเป็นเป็นขั้นตอนนี้จะคึงคุยกประเด็นเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ใช่อเมริกาคนเดียวนะครับเป็นยุโรปก็มีปัญหาเยนก็มีปัญหาเพราะว่าญี่ปุ่นก็มีนิสาธนาสองร้อยหกซิบแเพราะฉะนั้นพองเงินสกุลหลักของโลกสอันครับงเงินยูโร เงินดอลล่าร์กับเงินเยนนะครับอังกฤษสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับก็เงินปอนอีกอันหนึ่งก็ไม่ได้ดีอังกฤษก็นี่เยอะสวก็ขาดดลง็ประมาณเยอะเนี่ยเมื่อเงินสกุลหลักของโลกเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็จะหนีจากเงินสกุลหลักฉะนั้นราคาทองคําถึงขึ้นไงครับมันจะโยงกันหมดครับ follow the money